ล่าสุดบอนชอนออกเมนูข้าวมันไก่บอนชอนทุกคนกับไก่ทอดซอสฉ่ำๆแบบนี้นะ
กิน
โอ้โห
เป็นเมนู
ที่รอคอยสุดๆเลย
วันนี้ก็
ถือโอกาสสั่งบอนชอนมากินอีกแล้วทุกคน เพราะตอนนี้ถ้าสั่งแบบ Delivery นะมีโปรลด
เขา
50% อยู่ด้วยก็ไปสั่งมาแบบจัดเต็มเลยตอนนี้เขามีข้าวใหม่ให้เลือกทุกคนเป็นข้าวมันไก่
แล้ว อันนี้ก็
สั่งมาแบบเป็นเซตนะ เซตนี้ลดไป 50%เหลือแค่ 175 จากปกติ 354 บาทเลยข้าวมันไก่ทอดบอนชอนไปเลย
ได้ ทุกคน
หอมมาก ได้ปีกไก่ทอดบอนชอนไปเลย 3 ชิ้น แล้วก็ Big Chicken Bite อีก 5 ชิ้นขึ้นชื่อว่าบอนชอนนะทำถึงอยู่แล้วทอดที่แสนอร่อยของเขานะ
แล้ว ไก่
กินกับข้าวมันไก่บอนชอนยิ่งอร่อยเข้าไปอีกข้าวนะมีความหอมเครื่องหอมกระเทียมดีมากเลยแนะนำกินกับไก่ทอดของเขาแล้วก็ราดซอส
ตัว แนะนำ
sweet chili แบบนี้นะ ให้ feel ข้าวมันไก่ทอดแบบถูกต้องเลยยิ่งกินกับไก่ทอดบอนชอนทุกคนความอร่อยแบบคูณ2คูณ3เข้าไปเลย
แล้ว ใครอยาก
กินนะแนะนำสั่งแบบ Delivery ทุกคนลดไปเลย 50%
หรือใครอยาก
สั่งเป็นเซตข้าวมันไก่บอนชอนแยกแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะเซตละ 169 บาทได้ทั้ง
เลือก
soy garlic แล้วก็ hot sauce เลยคือให้มาค่อนข้างเยอะนะ
ไก่
กินกับน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวมันไก่แบบนี้คือจบเลย
แล้วก็
มีเครื่องเคียงแล้วก็น้ำซุปด้วยลองกันนะทุกคนสั่งผ่านแอป
มา
Delivery ได้ทุกแอปเลยนะลดไปเลย 50%ทุกคนไปลองกันนะ